สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์เลยนะครับ กับรายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนม และก็ผมคนนี้คนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่เรียกว่าจะต้องรู้กันเลยแหละครับ เพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ย มักที่จะอ่อนไหวง่ายต่อการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาด แล้วก็มีสิ่งที่สกปรกเจือปนอยู่นะครับ อย่างเช่น ผักและก็ผลไม้ที่เราเห็นว่ามีประโยชน์กับน้องๆเขา และก็จะให้เขาน้องรับประทานเป็นประจำสม่ำเสมอนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งเจือปนอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเกิดโรคท้องเสียท้องร่วงตามมาได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการล้างผักและผลไม้เหล่านี้ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ใช้แค่น้ำแช่น้ำล้างไว้เหมือนแต่ก่อนเนี่ยคงจะไม่ได้แล้ว เพราะอย่างที่เราก็คงจะรู้ดีกันนะครับว่า สิ่งเจือปนรวมไปถึงเรื่องของยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยมีการนำมาใช้กันในปัจจุบันมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยมีขั้นตอนการล้างผักและผลไม้ให้สะอาดเพียง 4 ขั้นตอนเท่านั้น รับรองว่าสะอาดเกือบจะ 100% เลยทีเดียวนะฮะเอามานำเสนอกันครับ ขั้นตอนแรกครับเป็นการเปิดน้ำให้ไหลผ่านผักของเราเนี่ยนะครับเปิดน้ำไหลผ่านอย่างเดียวเลยครับเป็นเวลา 2 นาที ขั้นตอนนี้ก็จะสามารถล้างสิ่งเจือปนออกไปได้ประมาณ 50% ครับด้วยน้ำที่ไหลผ่านแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยถูไปตาม ต้นลำต้นตามใบของผักนะครับส่วนขั้นตอนที่ 2 ครับขั้นตอนนี้เราจะใช้ น้ำ 2 ลิตรครับผสมกับน้ำส้มสายชู 1 ช้อนชาครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ทำให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็เอาผักของเราเนี่ยครับเด็ดแล้วก็เอาลงไปแช่ ในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูนี้เป็นเวลา 10 นาทีครับด้วยขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ผักของเราเนี่ยสะอาดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็น 60-80% เลยทีเดียว ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการใช้น้ำประมาณ 3 ลิตรครับ ผสมกับผงฟูหรือเขาเรียกว่าเป็นโซเดียมคาร์บอเนตนะครับหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดเลยครับราคาก็ไม่แพงด้วยผสมลงไป 1 ช้อนชาครับเมื่อผสมให้เข้ากันดีแล้วเนี่ยก็เอา นำผักของเราเนี่ยลงไปแช่ครับแช่ไว้อีก 10 นาทีเช่นกันครับด้วยวิธีนี้นะครับจะทำให้ผักของเราเนี่ยสะอาดขึ้นมาเป็น 90% เลยทีเดียวครับและขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ผ่านขั้น 1 2 3 มาแล้วก็คือการที่เราเอาผักของเราไปล้างน้ำให้สะอาดเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นแหละครับเรียกว่าผักของเราเนี่ยจะสะอาดสดและก็กรอบด้วยนะครับเกือบ 100% เลยละฮะ4 ขั้นตอนเพียงเท่านี้เองครับไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดผักและก็ผลไม้ที่สะอาดในการรับประทานและปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับต้อง Subscribe นะครับไม่สับไม่ได้นะครับผมขอนะครับ Subscribe นะครับได้โปรดครับผมขอจริงๆครับ นะครับ